สวัสดีครับอยู่ผม notesecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผม มาตอนนี้เราก็มาถึงชั้น 150 กันแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าเราจะเจอตัวนี้นะครับ เป็นตัวม่วงนะครับ เป็นผู้พิทักษ์กฎจูรินะครับผม ส่วนชั้นต่ำกว่านี้ไม่มีนะครับ สำหรับชั้น 446 ถึง 149 นี้ผมไม่ได้อัดไว้นะครับ ผมเล่นในมือถือแล้วมันผ่านนะ ระหว่างรอรถรออะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็เลย เนี่ยแหละเอาชั้น 150 มาให้ดูเลยทีเดียวแล้วกันนะครับ ถือว่าเราได้เจอ O7K เนาะเป็น Seven Knights รุ่นเก่านะครับผม เป็นครั้งแรกนะครับในหอ เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ เราเจอไพ่ในชั้น100นี่หว่าลืมไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะเจอแล้วกันนะครับ รางวัลก็แน่นอนนะครับ เป็นตั๋ว อัศวินตำนานนะครับ ผมก็ได้พวกสไปซ์ได้อะไรพวกนี้แหละนะจำไม่ได้แล้วว่าได้อะไรบ้างนะครับ แต่ตัวที่อยากได้อะไม่ได้หรอกนะครับ โอเค เราต้องโฟกัส ชั้นนี้ดีๆนะครับ เพราะว่าคุณสังเกตไหมว่า แค่ราวแรกเนี่ย speed เขาก็ไป 151 แล้วนะครับผมราวที่ 266 นะครับ ราวที่ 3 นี่ 181 เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณจัดการกับ ของคุณให้ดีๆนะครับ พยายามให้ speed เราเยอะกว่านะครับผมจำได้ว่าตอนที่ผมเล่นชั้นเนี้ย ผมใส่ประมาณ 183 หรือ 187 นี่แหละนะครับ ก็ ให้มันเยอะกว่าทักหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่อย่าเท่ากันนะ ถ้าเท่ากันเขาก็ออกก่อนนะครับ จากที่ลองมา โอเค ส่วนชั้นเนี้ยนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ตัวป่วนของเขาเลยคือยูชินนะครับ ยูชินเนี่ยใครๆก็จะ รู้นั่นดีเนาะว่าเขาชอบอัมพาตนะครับ เพราะว่าเขาอัมพาตติดง่ายมากนะครับ เนื่องจากมีเพิ่มผลเข้าเป้าด้วยนะครับ ใน arena เนี่ยเราจะเจอกันบ่อยนะครับ แล้วก็วาเนซ่านะครับ เป็นหินเพิ่ม cooldown นะครับ ซิลเวีย อันนี้คือตัวป่วนนะ ไม่ได้ป่วนในทางที่แบบว่า skill เราตายนะครับ คือจะป่วนที่ซิลเวียเวลาตายเนี่ยจะเกิดใหม่แล้วก็เป็นอมตะนะครับ เราต้องทำการลบ buff หรือว่าเร่ง turn นะครับ ให้ตายไปนะครับ แต่ว่าเหมือนจะมี bug บางอย่างกับ Seven Knights Re:BIRth นี้นะครับผม เพราะว่า Seven Knights Re:BIRth เนี่ย บางทีเราใช้ S สับลบ buff หรือว่าเราเอาแทโอเร่ง turn เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันจะผิดคิวนะครับผมจะเรียกว่านักแสดงผิดคิวนะ ก็คือ ปกติมันควรจะต้องตาย แต่พอดีมันมึนอ่ะนักแสดงมันผิดคิวอ่ะ มันยืน รอใส่ skill เราเฉยเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนจูรินะครับ จูริเนี่ย มีตีขนาบนะครับแล้วก็ความเสียหายทั้งหมดไม่มีผลคือถูกโจมตีได้2ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเจอจูริเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิดด้วย skill หลายๆฮิตก่อนเนาะแล้วค่อยทะลุใส่ที่หลังนะครับ แล้วก็อีกอย่างจูริเนี่ยมี ลดพลังป้องกันแล้วก็มีดับศูนย์นะครับ หลายๆคนจะงงว่าดับศูนย์คืออะไรนะครับผมดับศูนย์ก็คือ ถ้าเราตายเราจะไม่สามารถชุบชีวิตมันขึ้นมาได้นะครับใครที่เล่นพวกยูอิหรือว่าเอาคารินมาลงเนี่ยเวลาจะชุบเพื่อนเนี่ยชุบไม่ได้ถ้าอยู่ในสถานะดับศูนย์นะครับแต่นี้ไม่มีปัญหาอะไรกับเราอยู่แล้วเนาะ ส่วนอันนี้นะครับซิลเวตต้านะครับ สบายๆนะครับมีแรงมีดีอย่างเดียวคือความแรงนะครับไม่มี CC ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับกับ ตายยากนิดนึงก็คือเวลามันโดนตีอ่ะ เลือดมันเหลือ1นะครับมันไม่ยอมตาย ต้องซ้ำอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมที่เราใช้กันเลยนะครับผม แน่นอนนะครับทีมที่ผมใช้ก็ยังเป็นทีมเดิมนะครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจนะว่าผมสลับแทโอกับ พี่ก้าหรือเปล่านะครับไปกันไวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวโลนนะครับใส่เป็นเซตคีนะครับ option ก็ดูเอาเนาะประมาณนี้นะครับ ไอรีนนะครับใส่เป็นเซตบล็อกก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าเป้านะอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นเซตเข้าเป้านะครับแล้วก็เอาอัตราบล็อกมานะครับประมาณนี้ ส่วนแทโอนะครับให้สมกับเป็น C6 หน่อยก็คือจะใส่เป็น ปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้นนะครับ หรือใครจะใส่จุดอ่อนก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามันก็แรงๆพอๆกันแหละเนี่ยผมว่านะ แล้วก็มี พยัคฆ์เมคานะครับใส่เป็นเซตคีนะครับ นี่ใส่แหวนม่วงด้วยนะครับ แล้วก็ S นะครับเอามาละลายเกาะของฝั่งตรงข้ามนะครับด้วย passive นะครับนี่ลดพลังป้องกันนะครับ ไป เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลานานนะครับ โอเคครับผมมา เริ่มกันเลยนะครับ ผมมาถึงก็ใช้ CC ก่อนนะครับเปิดเราต้องเปิดด้วยเกาะก่อนนะครับละลายเกาะของ จูริก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้แทโอนะครับพิพากษาเขา ด้วยการปาดนะครับเรียบร้อยนะครับเนี่ยซิเวียจะน่ารำคาญนิดนึงนะครับ ตรงที่ตายเกิดมานะครับมันขัดขวางขัดจังหวะนะครับไม่เป็นไรนะครับเราใช้เป้าเดียวเพื่อดักได้นี่ ให้ซิเวียหรือจูริเนี่ยโดนสถานะไปนะครับแล้วก็สับนับนี่นะครับนักแสดงผิดคิว นะครับผม เซ็งจริงๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมปล่อยละปล่อยตีธรรมดาละ จบมานะครับ รอบที่2นะครับผมจะเปิดด้วยแทโอลบ buff เลยนะครับมันหลายฮิตนะจะได้ละลายเกาะของจูริไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะต่อด้วยพยัคฆ์เมคานะครับ skill บนก่อนนะครับ ยุคันตวาด ปุ๊บแล้วก็ต่อด้วย skill ล่างนะครับ ซิเวียนี่เขาตายเกิดไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต่อมาจะเป็นจูริตายเกิดนะครับผมไม่ให้มันซีซีเด็ดขาดนะครับ ไม่ได้ทำอะไรหรอกพวกแกนะถ้า damage แรงขนาดนี้นะครับ ต่อมาก็แน่นอนนะครับผมจะใช้สูตรเดิมนะครับก็คือลบ buff ตัวหนึ่งปั๊บอันนี้นักแสดงถูกคิวนะครับไม่ผิดคิวแล้ว แล้วก็ CC ทีตัวหนึ่งนะครับ CC ทิ้ง หรือไม่ก็ยืนตีเฉยๆก็ได้นะ เดี๋ยวโลนตายไปแล้วนะครับ ปึ๊บ เตรียมนะครับเริ่ม wave ที่3นะครับผมจะช็อตหมู่ก่อนเนื่องจากเราไม่มี skill อะไรเท่าไหร่แล้วนะครับช็อตหมู่เนี่ยมันดีอย่างตรงที่มันเป็น2ฮิตนะครับ อีกอย่างคือช็อตสวยด้วยนะครับติด4ตัวยกเว้นซิเวตต้านะครับซึ่งซิเวตต้าเนี่ยไม่มี CC ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ damage นะครับ เนี่ยเห็นไหมมีแต่ damage ล้วนนะครับจะไปทำอะไรเราได้นะ เราก็ลด turn นะครับ เหลือแต่ จูริกับซิเวียเกิดมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับเกิดมาก็เกิดไป นี่ เดโลไอแทโอตายแล้วเกิดใหม่พอดีนะครับก็จัดการลบ buff นะครับผมซิเวียเหลือ turn เดียวเรียบร้อยนะครับจบ ไปอย่างง่ายดายนะครับสำหรับชั้น150มาไวไปไวนะครับผม โอเคก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับตอนแรกผมกะทำเป็นคลิปเดียวกันนะแต่ว่าไม่เป็นไรแยกคลิปไปแล้วกันนะครับผมไว้เดี๋ยว เจอกันใหม่กับ ชั้นต่อไปนะครับเดี๋ยว ไปดูก่อนนะครับว่าชั้นอะไรมันพอที่จะตึงมือบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ